โอเคหมาสูงค่ทบกันในคณะ,ะก่นอนนึ่ตอนในกอตอนทีหกสิบหกในคณะเฮียนดีใตในคณะเรียนภาษาไทายใหญ่ในคณะ,อะโอเคก็ตัวอันตั้งเปบนอันเทาา่าเดรเฮียนในกอเป็นตัวเสียงเพ็ดบนคณะ,ะก็มีตัวเสียงแอต่างใคนคณะตาเพ็ดบนเก่าคณะ,ะก็สระแอโอดอเด็กสะกดใคนคณะอาแอต่างตาเพ็ดในคณะอาแอต่างตาเพ็ดในคณะ เอาค่ะเข้ามาใส่ป้าตัวเสียงต้นเสียงมันอ่านนั่นก็ใส่ป้าตัวเสียงว่านอายุมันก่อนค่ะเนาะก็เป็นตัวเสียงอ้าเอต่างตาแพทแอดในคณะอ้าเอต่างตาแพทแอดนะคณะเรวก็ใส่ป้าตัวเสียงยักษ์จอมในคณะก็อ้าเอต่างตาแพทยักษ์แอดในคณะตัวเสียงเป่าเสียงยักษ์ในในเหมือนกันค่ะเนาะแอดในคณะ ยักจำในคณะก็เป็นโดเซงอง R แอต่างตาเพี้ยักจำแอดในคณะยักแอดยักจำแอดในคณะตัวนึ่งก็เป็นโดเซงจำนาในคณะอาแอต่างตาเพี้จำนาแอดในคณะจำเตอในคณะก็เป็นโดเซงอง R แอต่างตาเพี้ยจำเตอแอดในคณะยักแอดยักจำแอดจำนาแอดจำเตอ แอดนคะครับยกกระโตเสียงยักขึ้นในขเขาเตียมสอนบอลคันน้อในตอนที่เป็นตัวเสีงยงแพทยเสียงขาดทำในก่อที่เป็นตัวเสียงแพทตัวเสียงเสียงปอดนคะครับคันน้อก็เสียงเป่าเาาสียงยักยักจำจำนาจำเตอร์นคะครับเาะเสียงเป่าเรียกกระเสียงยักในในออกเสียงเหมือนกันคันน้อยักแอดยักจำแอดจำนาแอดจำเตอร์แอดนะครับ อ๋ค่ะก็เนตอนสอนตีหกสิบหกหน่อคะเนามาต์วยค่ะว่าจะได้เห็นเกี่ยวกับโดยลองสังพองหน่อคะเนาะตัวอันตั้งเป็นอันุวาะได้เห็นในกอตัวสิงต้าค่ะเนาะต้าเคียต่านี่คะต้าเคียต่านี่คะเนาะมาแอต่างตาแพาทย์จำนานเม็ดน่อคะเนาะมาแอต่างตาแพาทย์จำนานเม็ดน่อคะอ่านว่าตาเม็ดน่อคะเนาะ ตาเมียตัวไหนก็มีด้ปองว่าขวานในคณะนะครับมีป้าตัวอย่างมันจำคณะยาแค่ยายักยาในคเนาะป้าแอต่างตาแพทย์ยักจำแปดในคณะก็อ่านว่ายาแปดในคเนาะยาแปดตัวนี้ก็ไม่ได้ปองว่ายาทิ้งในคเนาะยาก็ปองว่ายาในคเนาะทิ้งตัวนี้ปอไม่ได so to ้ปองว่าแปดในคเนาะหน้าแอต่างตาแพทย์ยักจำแนศในคณะ อ้าว mm ่าเพียเอาหน่ค่ะเนาะหน้าแอต่างตาเพี้ยดยักจำเนดหนะคะเนตเอาตัวนี้ก็ไม่ได้ป้องว่ารีบเอาหน่ค่ะเนาะเนดตัวนี้ก็ไม่ได้ป้องว่ารีบนะคะเอาตัวนี้ก็ป้องว่าเอาหน่ค่ะเนาะก้วยกาตอนด่าคำว่าเนดตัวนี้เนี่ยมันตีมีแทงโตหนึ่งค่ะเนาะเส้นหนังว่าห้าต่างบ้าเพี้ยดยักจำหิบหน่ค่ะเนาะหิบตัวนี้ก็ไม่ได้ป้องว่า รีบเหมือนกันคะ่ะเนาะยาฮิปยาเน็ในก็ไม่ได้ปองว่าอย่ารีบเหมือนกันคะ่ะไม่ได้ปองเหมือนกันคะ่ะเนาะก็ให้การเข้าใจกันก็ติปึงกันก,นกว่าให้ไหนคะ่ะก้าต่างมาแพทย์นะคะก้าต่างมาแพทย์จำนากิมนะคะเนาะก้าแอต่างตาแพทย์จำนาแก๊สนะคะเนาะอ่านว่ากิมแก๊สนะคะกิมแก๊สตัวในก็ ไม่ได้แอลว่าเป็นคิมตัดในกอลไขคะน่านั้นก็กันไกลในกอลไลคะนกันไกลตัวในแปลว่าเขาก็เใจใจตัดไลคานาะเนาะใจตัดใจออกมาแก๊สไหลในคะตาแอต่างตาแพทย์แยกจําแตดหน้าแอต่างหน้าแพทย์แยกจาเนดอ่านว่าแตดเนดในคณะเนาะแตดเนดตัวในก็ไม่ได้ปอกว่าราบเรียบนั้นก็ ตรงแต่อันนั้้ก็ชัดเจนในกรอะไรค่ะเนาะมีดีปองหลายหลายเมียวเหมือนกันคะ่ะผ้ากางกิง้งเผาอป้าแอต่างหน้าแพทย์เป็นต้ากลายขึ้นจำนาไตจ้าแอต่างต้าแพทย์ยยกจำเจดไดก็เหมือนกันค่ะเนาะจ้าแอต่างต้าแพทย์ยกจำเจดไดคะ่ะอ่านว่าเผาอเป็นไตเจดเจ็ดไดค่ะเนาะ เผอตัวนี้บอกว่าใครเป็นไตตัวนี้บอกว่าเป็นไตใหญ่ไตใหญ่ในกันเลคะ่ะเนาะเจ็ดจ็ดตัวนี้บอกว่าแท้แท้นั่นขนะดาดเนาะจะหนังว่าปอแม่ก็เป็นก้นไตกําเริบใหไหนค่ะเนาะเผอเป็นไตเจ็ดจ็ดในกัะยาแคะ่ยา,ายักยาในกันเนาะเอใส่ป้าเปป้าแอต่างตยาแพทย์ยากจำแปดในกัะจ้าติดสองต่าง ว่าแพทย์จำเตอร์เจอในค่ะเนาะค่าตืดสองต่างว่าแพทย์จำนาเคอน์ในค่ะยาเป๊แปดเจอเคอร์ในค่ะเนาะยาเปตัวนีนก็ยาเปนี่ก็ไม่ได้ปองว่าเป็นข้อห้ามกันเนาะแปดตัวนีนก็ไม่ได้ปองว่าทิ้งในค่ะเนาะทิ้งในค่ะเจอเคอตัวนี้องว่าเชื้อชาติในก็วงตระกูลในก็อะไรค่ะเนาะยาเป๊แปดเจอเคอน์ในค่ะห้า เอต่างตาแพทยจำนาเฮ็ดในกันเนาะห้าเอต่างตาแพทยจำนาเฮ็ดซางาแพทยสังห้ากังกิงเหยอยักจำเหยตาเอต่างตาแพทยอยากจำแตดหน้าเอต่างตาแพทยอยากจำเน็ดในกันเนาะอ่านว่าเฮ็ดสังเหยแตดเน็ดในกันตอนแราก็ว่าแตดเน็ดตอนในกันเนาะแตดเน็ดตอนในก็ไม่ได้บอกว่าชัดเจนอันใดก็ตรง ตรงไปตรงมาในกรณีคณะเะ็ดสังัวนได้บองว่าทำอะไรฮ่ตัวนได้บองว่าให้ในคณะห้าตืดสองต่างว่าแพทย์ยังจำเฮอล่าแอต่างหน้าแพทย์จำนาแรงมาตืดสองต่างหน้าแพทย์เหมือนซ่าอาปอดไก่ขึ้นสายล่าแอต่างตาแพทย์แหลดในคาะ,ะก็อ่านว่าเฮอแรงเหมือนสายแหลดนะคะ เคอเลียงเหมือนสายแหลดในค่ะเนาะเคอเลียงเดี๋ยวก็ไม่ได้บอกว่าสว่างแจ้งอันนั้นก็ส่องสว่างในก็อะไรค่ะเนาะเคยเดีนยวในบอกว่ามันสว่างในค่ะเนาะเลียงเดี๋ยวในบอกว่ามันสว่างแจ้งนะครับเหมือนตดีนย้นก็บอกว่าเหมือนค่ะเนาะสายแหลดต๋ยนี้บอกว่าสายแดดในก็อะไรค่ะเนาะเอาค่ะเคอเลียงเหมือนสายแหลดในค่ะก้าแอต่างตาแพทย์จำนาแก๊ปป้าแอต่างตาแพทย์ยักจำแปด หน้าเอต่างป่าแพทย์จำเตเนบในะคะ่ะเนาะมาตืดต่างว่าแพทย์จำนามือซ่าตืดสองสูนะครับก็อ่านว่าแกดแปดเนบมือสูนใะนคเนาะแกดแปดเนบมือสูตัวไี้บอกว่าแกดก็บอกว่าตัดคะ่ะเนาะแปดตัวนี้ก็ไม่ได้บอกว่าทิ้งในอะ,ะไรคะ่ะเนาะ เนบก็แปลงว่าเล็บกันเนาะมือก็แปลงว่าเล็บมือนะครับสูก็แปลงว่าคุณไหรคะพอมาด้วยไหนพอมาเปลี่ยนเป็นโตเป็นโตนะคะเนาะแก๊สปดแปลงว่าตัดทิ้งเนบมือสู่แปลงว่าเล็บมือคุณไหนคะเนาะตัดทิ้งเล็บมือคุณไหนมันก็ตะอย่างพวเข้าใจในขณะนั้นก็เปะนก็ตัดเล็บคุณทิ้งในกรณีขณะเนาะจะนำมาเอาแก๊สเนบมือ่นขณะเนาะเอาค่ะมาพึกอ่านจำกันขณะก็เป็นตาเม็ด ยาแปดแนตเอากิมแก๊แตดแนตไหคะอ่านทางกล้ามหนึ่งค่ะเนาะตาแม่ยาแปดแนตเอากิมแก๊แตดแนตเผอเป็นไตเจ็ดเจ็ดยาเป๋แปดเจอเคเฮ็ดสังเฮอแตดแนตเฮอแรงเหมือนสายแหลด แก๊สปดเนบมือสูงนะอยค่ะอ่านอันดัหนึ่งคะ่ะเนาะเผาเป็นไตเจ,แจ,แจแ็ดเจ็ดยาเป๋ปดเจอเคอเฮ็ดสังเฮอรแดเน็เฮอเลี้ยงเหมือนสายแหลดแก๊สปดเนบมือสูงนะอยค่ะโอเคก็ขอบใจยินจุ่มจนตาปอพี่น้องค่ะที่ปันเอ็นปันเฮียงมาคะ่ะเนาะที่กดติดตามกดถูกใจนะอยค่อย่ากอสังเจอ,อปอพี่น้องค่ะ์ดีเขามาเหมือนหนะะ่อยค่ะเนาะ ก็หามาหันดอนตาล็อกไล่กันสอนหลีกไตเฮาขาในกล้อง YouTube ในกอสังเจ้าว่าหันว่าเป็นพ่อนรีมีพ่อนดีในกอกดติดตามกดถูกใจคณะในกล้องยู u ู e ว่าขาในค่ะเอาค่ะก็ขอบใจยินยมเมาสงกสะ